สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกะ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ดิฉันนางสาวธนพร ผู้ใช้แสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะ ก็พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแฮงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน ก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แล้วค่ะ ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแฮงค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่าท้องฟ้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมื้อนี้ค่ะ ก็มีลักษณะของกลุ่มเมฆที่ปกคลุมอยู่เป็นส่วนหลาย มาตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะ ก็พบว่ามีกลุ่มฝนเล็กน้อยค่ะบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครยังตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแฮง โดยคาดว่าอุณหภูมิสิลดลง 2-4 องศาเซลเซียสค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ 27-30 องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ 17-21 องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของยอดภูค่ะก็มีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 10-14 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน